เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 พี่น้องกองทัพธรรม เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ศปปส.และเครือข่ายประชาชนคนไทย จำนวน 300 คน ร่วมเดินธรรมยาตรา ท่ามกลางสายฝนที่ตกโปรยปราย ตั้งแต่หน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยม ผ่านถนนนครสวรรค์ และถนนกรุงเกษม ไปยังถนนราชดำเนินนอก ระยะทาง 2 กิโลเมตร เพื่อยื่นเอกสารรายชื่อ ร่วมคัดค้านการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรแบบถูกกฎหมาย ที่หน้าตึกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ครั้งนี้มีผู้ร่วมลงลายมือชื่อมากกว่า 17,000 รายชื่อ จากช่องทางการลงลายมือชื่อบนเอกสาร และช่องทางบนออนไลน์ โดยใช้ระยะเวลารวบรวมรายชื่อเพียง 10 วัน เพื่อส่งเสียงร้องเตือนรัฐบาลว่าประชาชนจำนวนมาก ทุกสาขาอาชีพ ทั้งเด็กผู้ใหญ่ ต่างร่วมกันคัดค้านบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย ที่จะถูกเสนอให้จัดตั้งในประเทศไทย โดยเฉพาะเด็กเหล่านี้ที่จะต้องอยู่ในประเทศไทยต่อไปในอนาคต เพราะการพนันเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรม และปัญหาสังคมมากมาย นำความเดือดร้อนมาสู่ผู้คนในสังคม ไม่แต่เฉพาะผู้ที่เป็นนักเลงการพนันเท่านั้น ครอบครัว ชุมชนก็ได้รับความเสียหายไปด้วย คาสิโนหรือบ่อนการพนันคือแหล่งเสื่อมโทรมทางศีลธรรม ที่กำลังแผ่ขยายพื้นที่ ครอบคลุมชุมชนต่างๆทั่วโลก ที่ยอมจำนนต่อความชั่วร้ายไปเรื่อยๆ ประเทศไทยเราจึงไม่จำเป็นต้องมีบ่อนคาสิโนบนผืนแผ่นดินไทย กองทัพธรรม เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน และเครือข่ายประชาชนคนไทย เป็นส่วนหนึ่งของสังคมในประเทศไทย เป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงจากนโยบายของรัฐบาล ขอคัดค้านร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจร คาสิโนถูกกฎหมายนี้อย่างเต็มที่ ระหว่างเดินเท้าด้วยความสงบไปตามท้องถนน มีประชาชนโดยรอบให้ความสนใจกับการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ สายฝนไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่เราจะได้มาแสดงจุดยืน ในการคัดค้านร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจร มีการขึ้นปราศัยให้ข้อมูล กับประชาชนที่สัญจรไปมา ได้รับทราบข้อเท็จจริง ถึงผลกระทบระยะยาวหากมีการเปิดบ่อนคาสิโน ระหว่างรอเจ้าหน้าที่มารับหนังสือ จนกระทั่งเวลา 12:30 น.นายสมภาส นิลพันธ์ ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ออกมารับหนังสือคัดค้านการเปิดบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย ท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมกันเป็นสักขีพยาน หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเดินเท้ากลับด้วยความสงบ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ